โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม X-SAMKOK อีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการเล่นนะครับในช่วงแรกแล้วกันเนาะ ผมเนี่ยเล่นมาถามว่าหลาย ID ไหมก็หลาย ID นะครับผม บาง ID ก็เล่นไปไกล บาง ID ก็ยังเล่นไปไม่ไกลเนาะ บางทีก็เริ่มเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยนะครับ แบบว่าเปิดวันแรกเลยกับในส่วนของเซิร์ฟที่เปิดมานานแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟที่เปิดมานานแล้วนะครับ เราจะมาพูดคุยถึงในส่วนของกิจกรรมนะครับผมว่าเฮ้ยเราจำเป็นที่จะต้องดองตำลึงทองไว้หรือเปล่านะครับ ก็คือตรงส่วนตรงนี้เนาะ แล้วก็เราจะต้องซื้ออะไรบ้างนะครับในช่วงต้นเกมเพื่อที่จะให้ ID เราเนี่ยเติบโตได้ไวนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับในหัวข้อของวันนี้นะ โอเค เรามาดูในส่วนของกิจกรรมต่างๆกันดีกว่านะครับ กิจกรรมต่างๆเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเติมเงินครับผม ก็แน่นอนครับผมเกมนี้คือแจกเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องเติมเงินบ้างเนาะไม่งั้นเกมก็อยู่ไม่ได้นะครับ ก็จะมีการแจกในส่วนของตัวของตู้ limited นะครับ ตู้ limited เนี่ยเขาจะแจกกาชาให้เรานะครับผม50ใบนะครับเราก็ต้อง login ทั้งหมด7วันนะครับแล้วก็เราจะสามารถรับฟรีได้วันละใบรวมถึงซื้อได้วันละ1ครั้งนะครับก็คือ1ใบนะครับก็เท่ากับว่าเราจะได้เพิ่มมาอีกวันละ2ใบนะครับผมเนาะก็จะประมาณนั้นรวมๆแล้วเนี่ยเราน่าจะสุ่มได้ประมาณสัก60กว่านะครับผมเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้เลยก็ต้องเติมนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยสุ่มก็คือออกเลยนะครับออกก่อนในส่วนของการันตีจะการันตีอยู่ที่80ครั้งนะครับผมแต่ว่าก็มีโอกาสออกก่อนนะครับซึ่งผมก็ได้มาแล้วครับผม ได้มาแล้วก็จะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับสำหรับในส่วนของขงเบ้งนะครับ ขงเบ้งเป็นตัวละครตัว เรียกว่าเป็นตัว support ตัว heal นะครับผมเป็นตัว heal เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะเอาไว้ตรงไหนดีอะ เอาไว้ตรงข้างหลังตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครจะเอาไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ การจัดทีมถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องจัดเป็นก๊กเดียวกันหรือเปล่า ก็คือถ้าเป็นก๊กเดียวกันเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของเรื่อง buff เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็มีคนบอกผมแนะนำแต่ทีมอีกเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะครับว่าเขาจัดเป็นก๊กเดียวกันหรือเปล่าณปัจจุบันเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นตัวพิเศษหมดแล้วนะครับผมเนาะก็สังเกตง่ายๆตัวพิเศษมันก็จะเป็นแบบเห็นปะ เหมือนกับเป็นแบบป้ายนะครับผมส่วนไอตัวพวกเนี้ย ตัวพวกนี้ก็เป็นตัวพิเศษเนี่ยช่างมันแล้วกันนะครับเนาะก็ตัวพิเศษมันก็จะมีไอตัวเห็นปะสัญลักษณ์ข้างบน มุมบนซ้ายนะครับมันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ยสีชมพูแล้วก็มีสีฟ้านะครับก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะก็เป็นตัวพิเศษนะครับก็จะมี1ตัว นะครับผม2ตัว 3 ตัวนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวพิเศษหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นตัวละครใหม่นะครับผมตัวละครใหม่แต่ว่ามันเป็นสีม่วงเนาะก็จะประมาณนั้นนะครับสำหรับในส่วนของตัวพิเศษเนี่ยดูง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ เป็นป้ายตรงนี้มันก็เป็นตัวพิเศษนะตัวนี้แต่ว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นเป็นตัวพิเศษก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ ตัว limited นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับเรามีโอกาสได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมซึ่งการใช้ตำลึงเนี่ยมันไม่ได้เปลืองอะไรขนาดนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตัดไปเลยในส่วนของตู้ limited นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องดองในส่วนของตำลึงนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนะจะเป็นกิจกรรมตรงนี้ก็จะเป็นการเติมเงินนะครับอันนี้ก็คือเราไม่ต้องไปสุ่มเราเติมเงินเราก็ได้เลยนะครับเราก็จะเอาไปทำดาวได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะมาพร้อมกันนะมาดูในส่วนของสัตว์วิญญาณนะครับผมเอา เหยียบไปไหน ดีอ่ะ สัตว์วิญญาณนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะตรงนี้ก็คือเติมเงินก็คือได้ไปเลยเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราจะสุ่มเนี่ยเราจะต้องใช้ตำลึงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเหมือนกันครับเราจะได้ในส่วนของรายวันมา1อันแล้วก็สามารถซื้อได้1ครั้งต่อวันเหมือนกัน แต่ว่าไม่เห็นนะว่ามันมีให้เราได้ทุกๆวันนะครับ มันก็จะได้ยากสักหน่อยนะสำหรับในส่วนของสัตว์วิญญาณที่เป็นตัวแรเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษล่าสุดนะครับมันก็เลยแบบ แจกน้อยสักหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวแรกเลยนะครับเป็นมังกรตัวนี้เนาะถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยมันน่าจะ แจกให้เราฟรีอยู่นะครับแต่ว่า มันไม่น่าที่จะต้องใช้ตำลึงเยอะนะครับสำหรับในส่วนของการที่เราจะได้สัตว์วิญญาณมานะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ในส่วนของตรงนี้เนาะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ ท้ายๆเกมแล้วเนาะที่จะมีพวกสัตว์วิญญาณพวกอะไรเข้ามานะครับแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยถามว่าในช่วง7วันแรกเนี่ยเราจะเอาตำลึงเอาไปทำอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับแน่นอนแล้วครับว่าเราจะต้องกดรับในส่วนของรางวัลไอดอลนะครับ รางวัลไอดอลเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการที่เราจะติด Max Level นะครับตอนแรกเนี่ยมันจะเลเวล14ให้เรากดไปปุ๊บเรากดไปเนี่ยทีนี้เราจะมาตันเลเวล17ครับผมพอเลเวล17เนี่ยเราจะเปิดกิลด์ให้เราเข้าไปกิลด์ก่อนครับเราจะเลเวลประมาณ20นะครับผมทีนี้เราก็จะมาเล่นต่อแล้วเราก็จะกดหลังจากนี้นะครับผมก็ต้องดูว่าหลอดเนี่ยมันใกล้ตันหรือเปล่าถ้าหลอดมันใกล้ตันเนี่ยเราก็รอเวลาให้มันตันไปก่อนให้เราอัพเวลก่อนเราก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนถ้าใครไม่รีบเราก็ค่อยไปกดในส่วนของช่วงเย็นๆก็ได้นะครับเนาะถ้าใครเล่นตอนเช้าก็รอหลอดไปก่อนนะครับให้มันตันเสร็จปุ๊บมันก็เวลอัพเราก็เล่นแล้วก็ถ้ามันตันอีกก็ค่อยไปกดในช่วงของเย็นๆเนาะมันจะได้แบบว่าประหยัดนะครับในส่วนของตรงส่วนนี้นะถ้าเรายิ่งไปไหนไกลๆเนี่ยมันก็จะยิ่งได้ EXP เยอะใช่ไหมถ้าใครแบบว่าเฮ้ยมาถึงตันเรารีบกดไปเลยเนี่ยมันก็จะได้รับ EXP ค่อนข้างน้อยเนาะโอเคจะประมาณนั้นแล้วกัน ก็แล้วแต่นะว่า ใครจะมีเทคนิคในการกดยังไงเนาะสำหรับรางวัลไอเดนตรงนี้นะ ในส่วนต่อมานะครับผมเราจะมาซื้อของในร้านค้า ในร้านค้าเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องซื้อของอะไรบ้างนะครับ มาดูในส่วนของร้านค้าประจำวันเนี่ยให้เรากวาดไปเลยครับผมแถวบนเนี่ยเรากวาดไปเลยให้หมดเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นใบสุ่มสีส้มนะครับ สีแดงให้เราสุ่มให้เราเลือกไปเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของไอ้ก้อนสีม่วงนี้ ก้อนสีม่วงเนี่ยช่วงแรกน่าจะหายากนะครับ หายากอยู่พอสมควรให้เราซื้อไปเลยครับ ทั้ง2แพ็คนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 100 ตำลึงหรือว่า 375 ตำลึง ผมก็เหมาหมดเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยถ้าใครจะรีบเร่งกันตัวละครให้มันพลังเยอะหรือว่าดาวเยอะๆเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้ก้อนนี้แบบเยอะมากๆครับผมก็จะให้ดูนะครับผม การที่เราจะทำดาวเนี่ยเห็นป่ะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ก้อนนี้เยอะมากๆ รวมถึงการอัพตัวละครนะครับ การอัพตัวละครเราก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับ นี่เลยเห็นป่ะ ซึ่งมันเปลืองมากๆครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของตำลึงในการแก้ปัญหาตรงนี้ไปนะครับผมก็จะซื้อนะครับ ต่อมาครับเป็นร้านค้าตรงนี้ครับ ร้านค้าตรงนี้สิ่งที่ผมแนะนำให้ซื้อเลยก็เป็นตรงนี้ครับผมนี่เลย นะครับ ก็จะเป็นการใช้เงินในการซื้อ ซึ่งเราก็ต้องกดเงินตรงนี้ให้มันครบทุกๆวัน เพราะว่า เรายิ่งใช้เงินเยอะเนี่ยมันยิ่งหมดเยอะครับผมใช่ครับ เราก็ต้องซื้อเก็บไว้เหมือนกันนะ30 เศษเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ซื้อในส่วนของป้าย arena ป้าย arena สำคัญมากๆครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเอาไปตี arena เราไปตี arena เนี่ย มันจะช่วยให้เราได้แต้มนะครับ พอเราได้แต้มมานะครับผมให้มันครบ 2,300 นะครับ มันก็จะได้ริโป้มา ตัวหนึ่งนะครับผมรวมถึงไอ ของต่างๆนะครับ ระหว่างทางเราก็จะเอามาแลกในร้านค้าได้เหมือนกันนะครับผมนี่เลย เราก็จะเอาแต้มมาแลกตรงนี้ แล้วแต่นะเพื่อนๆจะแลกของอะไรเนาะก็จะประมาณนั้นนะครับ ถามว่าเฮ้ยเราควรที่จะกดตรงนี้ให้มันครบหมดเลยเปล่า ส่วนตัวผมมองว่าเราควรที่จะกดให้มันครบนะ กดไปเลยครับผมไอ้พวกนี้ซื้อไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่า 75 นะครับ ผมมองว่ามันคุ้มไหม ถ้าเราตีไป เท่าไหร่ อันนี้มัน100ได้200เนาะ ไอ้75นี่มัน ไม่คุ้มนะ ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าอันนี้มันแค่75มันได้100เดียวเองเนาะ เราควรที่จะไปซื้อตรงนี้ดีกว่านะครับ ซื้อแค่นี้แหละพอแล้วนะครับ แล้วก็มาซื้อพวกนี้เก็บไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๊กไหนก็ตาม ให้เราซื้อทิ้งไว้เลย เพราะว่า ยังไงเราก็ต้องอัพอยู่แล้วนะครับ ป้ายพวกนี้เราก็ซื้อทิ้งไว้ เราก็รีบไปลงนะครับ ให้มันได้แต้มเยอะๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ ไอ้ส่วนไอ้500เนี่ยผมไม่แนะนำนะ สุ่มกาชา เราควรที่ต้องดองใบสุ่มหรือเปล่าเอาเข้าผิดอันนะครับ ไม่ต้องดองนะ สุ่มไปเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องหาตัวละคร S บวกมาใช้นะครับ หรือว่าตัวละคร S เนาะ เราจำเป็นที่จะต้องสุ่มกาชาเพื่อที่จะดันพลังของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้ ถามว่าเราจะสุ่มก๊กไหนดีนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าในช่วงแรกนะครับ ในช่วงแรกผมก็แนะนำไปแล้วเนาะ ก็จะมีในส่วนของจ๊กก๊กที่เล่นได้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ late game หน่อยนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของง่อก๊กครับผม ง่อก๊กอีกแล้วครับ ตัวที่เขานิยมใช้กันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ จิวยี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะครับ ก็จะ มันคล้ายๆกันเนาะหน้าตา เดี๋ยวผมขอดูก่อน เขาก็จะใช้กันนะครับ ตัวนี้เขาใช้นานมากเลยนะ เห็นปะ เขาใช้กันนานมากสำหรับตัวนี้ แล้วก็ถือว่า ถามว่าเราจะสุ่มก๊กไหนที่แบบเล่นได้ยาวๆเลย ก็เราก็ไปสุ่มงอก๊กอะไรก็ได้มั้ง <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะ เนี่ย ตรงเนี้ย ขอดูในตู้นะ ก็จะมีตรงนี้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนเปิดมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีในตัวพวกนี้มาเลยหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยเรา ก็จัดงอกก๊กไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโจ๊กก๊กเนาะ ก็ตัวละครก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมก็จะสุ่มให้ดูสักหน่อยหนึ่งแต่ส่วนตัวผมชอบริโป้ไง เดี๋ยวจะลองสุ่มดู ก็กดไปครับ เกลือ <laughs> เกลือครับผม ประมาณนี้นะครับ ถามว่าเราได้มาไปอยู่ตรงไหน ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม รวมถึงไอ้เศษที่เราซื้อมาด้วยนะครับ เศษที่เราซื้อมา มันก็คือมันคุ้มค่านะ เราก็จะมาอัพตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เรากดแบบรวดเดียวนะครับ ให้เรามาเลือกดูนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะ ตัวนี้ถามว่ามันมีไอ้ตัวนี้เยอะใช่ไหม เราไม่ต้องใช้ครับผม เราก็1 2 3เอาตัวที่มันแบบว่าไม่ใช่ตัวละครที่เรากดอยู่นะครับแล้วก็ขาย2ตัวก็รออีก2ตัวครับ ส่วนตัวนี้ดูตัวนี้ก็เอานี่เลยครับ5ตัว ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราก็จะกดใช้แค่ตัวพวกนี้พอ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันเปลืองครับผม ถ้าเราแบบใช้ตัวเองซ้ำไปเนี่ย บางทีเราหาตัวซ้ำไม่ได้ไงเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของการใช้ตำลึงในช่วงต้นเกมก็ มีไม่มากครับผม มีก็แค่ในส่วนของการกดรางวัลไอเดลกับการที่เราซื้อในร้านค้าตรงนี้เนาะ ส่วนอื่นเนี่ยผมไม่เห็นว่ามันจะมีให้เราต้องใช้ในส่วนของ ตำลึงนะครับ นอกจากเราจะมากดกาชาตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยถ้าเรากดกาชาตรงเนี้ย ปุ๊บ เนี่ยเรากดตัวนี้ใช่ไหม อ๋อตัวละครตันก็ มาย่อยตัวได้นะครับไอตัวพวกนี้ก็ย่อยได้เหมือนกันนะ ไอตัวสีฟ้าที่เราไม่ใช้เนี่ยเราย่อยเราก็จะได้ไอก้อน สีม่วงๆมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องสุ่มกาชาเยอะหน่อย ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะว่าเฮ้ยจะเอา 3,000 ไปสุ่มกาชาหรือว่าเอาไปซื้อไอก้อนสีม่วงดีนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าไอก้อนสีม่วงมันค่อนข้างที่จะคุ้มนะ ถ้าใครจะเอามาสุ่มกาชาตรงนี้เห็นปะมันเสียค่อนข้างเยอะเลยนะ เสียค่อนข้างเยอะเลยนะครับ 2,500 นะครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสได้ตัวละครไปอัพดาวได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราอัพดาวเนี่ยเราก็ต้องใช้ในส่วนของไอ้ก้อนสีม่วงมันก็เท่ากับว่าเราจะเสีย2ต่อเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้ก้อนสีม่วงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากว่านะครับในการที่เราจะใช้ในส่วนของตำลึงในการซื้อส่วนสุ่มกาชาเนี่ยเดี๋ยวเกมมันก็แจกอยู่แล้วครับผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเร่งสุ่มขนาดนั้นนะครับนอกจากว่าเราจะตันทุกอย่างแล้วนะครับแบบเฮ้ยโอ้โหเรายังลงด่านได้ต่อแต่ว่า เราเนี่ยอัพตัวละครเนี่ย คือตัวละครของเรามันสุดแล้วเนี่ยเราไปต่อไม่ได้แล้วอัพทุกอย่างแล้วแต่ว่ามันยังไม่ผ่านอยู่ดีเหลือแค่อัพดาวเราต้องหาตัวอัพดาวเนี่ยเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูว่าเฮ้ยตำลึงเรามีเท่าไหร่เราสุ่มสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยผมไม่แนะนำว่าให้เราสุ่มกาชาเยอะนะครับให้เราเนี่ยรี ID ตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับผมการรี ID เนี่ยก็คือให้เราได้ตัว S บวกซ้ำมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นก๊กไหนก็ตามหรือว่าคุณจะเอาจูด้งซ้ำแล้วก็เอาลิปโป้ซ้ำแล้วคุณก็เติมเงินก็ได้นะครับผมเนาะมันก็จะเป็นตัวที่แบบว่าแบกเราได้ดีมากๆเลยนะก็จะประมาณนั้นนะครับผมเนาะในส่วนของกิจกรรมต่างๆโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยไม่มีกิจกรรมไหนเลยนะครับที่เราจะต้องใช้ในส่วนของตำลึงเยอะนะครับไม่รู้ว่ามันจะมีกิจกรรมอื่นๆนอกจากนี้หรือว่ามีตามด่านตามอะไรให้เราซื้อหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องเก็บตำลึงไว้เผื่อด้วยนะครับผมเนาะ เกมเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าจะเปิดตอนไหนนะครับผมเห็นใน Discord เนี่ยมีคนพิมพ์ สักประมาณกลางๆเดือนกรกฎานะครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนนะไม่แน่ผมจะหาเวลาว่างมาเล่นแบบจริงจังนะครับผมเพราะว่า จะได้ลองระบบต่างๆแล้วก็เปิดระบบแบบวันต่อวันเลยนะครับผมว่าเฮ้ยวันนี้มันเล่นไปถึงไหนได้ไกลแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะลองหาเวลา แบบจริงจังมาเล่นให้ดูนะครับผมเนาะก็ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่าง <laughs> ตรงๆก็คือแบบว่า ยัง เล่น ROV นะครับผมยังมีเก็บแต้ม ROV อยู่นะช่วงนี้ก็โปรยังลีกนะครับผมก็ ต้องเก็บคะแนนอยู่นะ ก็เลยแบบยังไม่ค่อยว่างมาเล่นเกมนะครับผมเนาะก็เอามาอัปเดตแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะในการที่เราจะใช้ตำลึงเนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะประกอบการตัดสินใจนะครับในตอนเกมเปิดอีกทีนึงนะไม่แนะนำไม่ให้เราใช้ในการสุ่มกาชาจนเยอะเกินไปนะถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะซื้อราคาถูกในร้านค้าจะดีกว่านะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ